หวังนานะครับ อันนี้ตัวเซตทีมชาติจีนนะครับ
ใช่
จาก ประเทศจีนมา
จากสโมสร
อะไรเจียงเจ้อ
เจอเจียงเจียงเจอเลยเจอเจียง
เจ้อเจียงนะฮะก็นี่ก็มาร่วมทีมสุพรีมด้วยเขาก็ถามกันมา
เออ ใช่ ใช่ เออ
นะถามกันมา
มาจะมาเมื่อไหร่นี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ
มาเมื่อไหร่ ใช่ใช่
รูปนี้เนี่ยพี่แซมส่งมาให้เราสดๆร้อนๆเลย
นี่เห็นไหม
นี่
เต้ก็รู้งานเปิดขึ้นมาทันทีแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงนี่แหละ
เออ
ประมาณสักบ่ายสองหน่อยๆสำหรับทางหวังนานะมือเซตจากทีมเจ้อเจียง
ใช่ใช่ อืม นี่ก็เป็นหนึ่งในเป็นกัปตันทีมนะทีมเจ้าเจียงตอนที่แข่งสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกด้วย นะคะที่ประเทศจีน
เขาได้เล่นสโมสรโลกในฐานะเจ้าภาพใช่ไหมเพราะว่าเจ้อเจียงนี่เขาเล่นที่เมืองอะไรนะ
อืม เขาเล่นที่หังโจว
เมือง แต่มณฑลเจ้อเจียง
ที่เมืองเฉาชิ่งแต่มันอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงอ่ะเออ
เฉาชิ่ง มณฑลนี่มันคล้ายๆอะไรคล้ายๆจังหวัดไหม
มันเหมือนจังหวัดอ่ะแล้วก็
ไม่แต่มันมีหลายโอ้นี่คนซ้ายหล่อมากเลยอ่ะ
เออใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่เป็นผู้จัดเกินให้ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
<laughs> ผู้จัดการทีมสุพีมนะพี่ดิดนะคะ
ครับผม
เออ
พี่ดิดก็อยู่กับน้องหวังนานะฮะ
ค่ะ
ก็เขาเล่นให้กับเจ้าเจียงตอนนั้นนะ
อืม
ตอนสโมสรโลกใช่ไหมแต่ปกติก็อยู่เจ้าเจียงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ก็อยู่ อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลใหญ่นะที่เราก็ไม่ค่อยเห็นนักกีฬาจีนมาเล่นไทยเท่าไหร่
ใช่ มันค่อนข้างยากนะ เพราะอย่างที่เห็นก็คือลีกเขาก็โอเคไง
หรือ
อืม
ถ้าในอดีตเคยใครทราบก็พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันแต่เท่าที่เห็นเนี่ยไม่เคยมีนะ
เออใช่ ผู้หญิงไหมอาจจะพบผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงเนี่ยไม่เคยเห็น
ผู้ชายเราก็มีเห็นแต่เป็นอดีตเป็นยุวชนไงที่อยู่กับพี่สาขาอืม
อันนี้คือเหมือนเป็นชุดใหญ่ด้วยนะใช่ไหมทีมชาติชุดใหญ่ล่าสุดก็ติดชุดไหน
ค่ะ
จำได้ไหม
ABC ครับปะ
ติดไหม
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ชัวร์
<laughs> เปิดดิโบข้อมูลก็มี
ไม่ชัวร์ว่าชุดไหน
เราก็ต้องเอาให้ชัวร์ข้อมูลเราต้องมานำเสนอไง
อืม
หวังนาก็ถือว่าเป็นตัวเซตทีมชาติจีนนะครับก็เดี๋ยวฤดูกาลนี้ ครึ่งเล็กหลังเนี่ยเหลืออีก5แมตช์เนี่ย
ค่ะ
คงจะได้เล่นให้กับทางซูพรีมนะ
อืม
ในช่วงแล้วก็นัดหน้าเนี่ยซูพรีมก็จะเจอกับ เจอโคราชด้วย
ใช่
เล่นเกมใหญ่ด้วยเจอโคราชด้วย
โอ้ my god
นะฮะ
เดี๋ยวว่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนานแน่นอน
ใช่
อุ้ยในวิกิพีเดียนี่ลงเลยนะพี่ Generally Supreme เลยนะ
อ้าว
เออ
ลงสิ
ลงข้อมูลไว้เลยอุ้ยเขาอยู่กับนี่เจอเจียงมาตั้งนานแล้วอืม
เป็นเด็กปั้นเลยมาก็คงมาคล้ายๆแบบยืมตัวนะ
ใช่แล้วก็ติดเคยติดชุด ไอ ชิงแชมป์โลกตอนปี2014
อ๋อ แล้วก็ AVC ครับที่โคราชไม่ได้มาแต่ไปที่วินฟุก
อืม อ่าใช่
ที่เวียดนาม
ที่เวียดนาม
ปี 2016นะปีนั้นก็ได้แชมป์ด้วย
ใช่ใช่
นะก็ถือว่ายังเข้าๆออกกับทีมชาติค่อนข้างบ่อยอยู่
อืมใช่
นะฮะคือจีนทรัพยากรเขาเยอะแล้วก็ทัวร์นาเมนต์แข่งเขาเยอะ
อืม
เขาเหมือนกับหมุนเวียนตัวผู้เล่นคนนี้ไปเล่นรายการนั้นคนนี้ไปเล่นรายการนี้อะไรเงี้ยก็มีมาบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ อายุ28นะคะ
โอ้28แล้วเหรอ
ใช่ก็เกิด25กุมภาพันธ์ปีนี้ก็ได้ฉลองวันเกิดในประเทศไทยเลย เออ
มี Happy Birthday ในเมืองไทยด้วย
ใช่
นะฮะ
อืม
ก็คือเอามาเนี่ยมันก็ ผมมองอย่างนี้ว่าคือสุพรีมนี่โสรยาอาจจะยังไม่ 100% นะฮะเหตุผลที่ทางสุพรีมนี่เขาดึงตัวเซตมานะฮะก็คงอย่างนั้นแหละ
ค่ะ อืม ใช่
นะเพราะว่าโสเองก็คือเจ็บตั้งแต่ช่วง ทีมชาติเลย
ทีมชาติแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภา
เออ
ประมาณเดือนพฤษภานี้จะครบปีแล้วคือโสยังไม่เต็มร้อยแล้วก็เหมือนกับไม่อยากจะเสี่ยงใช้งาน
ค่ะ อืม
คือเอาพี่วะมาก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันดีกว่านี้
เออ
ถ้าได้ตัวเซตที่มีคุณภาพดีกว่านี้ ทีมก็คงจะดีมากขึ้น
อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ไปตอนสโมสรโลกใช่ไหม
ค่ะ
ก็เจรจาหวังนามา
เออใช่นะอาจารย์ยะเองก็บอกว่าอาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าพอมาซ้อมกับทีมแล้วเนี่ยจะเข้าได้มากน้อยแค่ไหนเพราะแมตช์อาจต้องดูก่อนว่าจะได้ลงกับแมตช์ที่เจอกับโคราชหรือเปล่า
ครับ
นะคะ
เพราะตัวเซตเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะคือถ้าไม่เข้ากับทีมเลยเนี่ยมันก็เล่นยาก
ใช่ อืม
นะครับต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วเนี่ยเหลือระยะเวลาวันนี้วันอังคารใช่ไหมแล้วเขาจะต้องแข่งเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อังคาร อืม
น่าจะแข่งวันอาทิตย์
เอาวันอาทิตย์วันอาทิตย์เพราะว่าเจอกับโคราช
คือมีเวลาได้วันนี้คงไม่ได้ซ้อมหรือถ้าฟิตเลยก็อาจจะซ้อมเลยหรือเปล่า
<laughs> เออ
อาจจะให้ไปเก็บของเข้าบ้านก่อนอะไรเงี้ย
เออเก็บของเข้าบ้านก่อนละกันอืม
นะฮะแล้วเริ่มซ้อมวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วเวลาแค่นี้
ใช่
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มันจะพอไหม4วันเนี่ย 4วันเนี่ยกับความเข้าอกเข้าใจความลงตัวภายในทีม
อืม ใช่ อืม
นะฮะแต่เอาง่ายๆอย่างนึงคือมันเป็นบอลสไตล์เอเชียเหมือนกันอ่ะอาจจะไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องปรับเออไม่ต้องปรับมากอะไรเงี้ยใช่
หนีกันมาก ไม่ต้องปรับมาก แต่จะพูดยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างบูใจมาก็ เละเหมือนกันนะเละเซตแรกที่เล่นให้กับวิทาคา
ก็ยังเออ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยดีอ่ะ
คือยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง
ใช่
นะก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางสุพรีมจะเสี่ยงใช้เลยหรือเปล่า
อืม อืม
ในเกมนัดที่จะเจอกับทางโคราชสุดสัปดาห์นี้นะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า